ต่อค่าเงินดอลลาร์นะคะ แล้วมันก็จะมีผลต่อการซื้อขายทองคำเดี๋ยววันนี้เราคุยกันนะคะเพราะเราเห็นหุ้นผันผวนไปแล้วทองคำช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาโอกาสที่จะทำกำไรกับราคาทองคำนะคะ
ฮะ
คุยกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Future นะคะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอ๋อย สวัสดีครับคุณอ๋องครับ
ค่ะ
ครับทองคำเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ก่อนหน้าปรับตัวกันลงไปเยอะแต่หลายค่ายเองก็เห็นบอกว่ายังมีโอกาสจะไปต่อยังปัจจัยตอนนี้ไปทางไหนกันดีฮะ
ครับทองทองคำในระยะสั้นมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนักครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนกำลังโฟกัสแล้วก็จับตานะครับ ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งจะทราบผลในอีกประมาณ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการนับคะแนนเสียง แล้วก็ทราบผลอย่างเป็นทางการ คาดว่าน่าจะเป็นประมาณเช้าของวันที่ สี่ พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นเกี่ยวกับการสรรหาแล้วก็การลงคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อทิศทางตลาดเงินตลาดทุนค่อนข้างมากครับ ดังนั้นก่อนที่จะทราบในส่วนของผลการเลือกตั้งในสัปดาห์หน้านะครับ นักลงทุนก็เลยเริ่มปรับพอร์ตหรือชะลอการลงทุนนะครับ เพื่อจับตาประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิดครับ
อืมค่ะ กรอบการเคลื่อนไหวในช่วงใกล้เลือกตั้งแบบนี้นะคะ คุณวรุตประเมินราคาทองคำเอาไว้ยังไงบ้าง เพราะว่าเราเห็นมีความน่าสนใจที่ราคาทองขึ้นมาเนี่ยก็คือช่วงตอนโควิดหนักๆนะคะแต่พอช่วงนี้เรา
ฮะ
ครับ
รู้สึกว่าทองก็ดูนิ่งๆไปเหมือนกันนะคะ ใกล้เลือกตั้งแบบนี้เรากรอบไว้เป็นยังไงประเมินยังไงบ้างอะคะ
ครับ
ค่ะ
สำสำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำในระยะสั้นนะครับ หรือว่าในช่วงที่ก่อนที่จะทราบผลการเลือกตั้งประธานาธิบดี เราคาดการณ์ว่าราคาอาจจะแกว่งตัวไม่มากนักนะครับ เราให้แนวต้านเนี่ยในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ เอ่อคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของแนวรับก็มองไม่ลึกครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เอ่อ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
ฮะ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยลดในส่วนของระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนสิงหาเดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลาคม เอ่อ ปรับไฮ ไฮของแต่ละเดือนเนี่ยหรือระดับสูงสุดของแต่ละเดือนเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ขณะที่ระดับต่ำสุดในเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายังลดลงอยู่ แต่ว่าพอมาดูระดับต่ำสุดของเดือนตุลาคมครับ
อ่า
เราพบว่าระดับต่ำสุดของเดือนตุลาคมมีการยกในส่วนของโลขึ้นจากเดือนกันยายนขึ้นมานะครับ โลเดือนกันยายนเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด แต่พอโลของเดือนตุลาคมเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เราก็เลยมองว่า ทิศทางหรือโมเมนตัมในการพักฐานหรือการปรับฐานลงมาของทองคำเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะครับ
ครับ
แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำในระยะสั้นก็ยังไม่เยอะ เพราะว่ายังจับตาเกี่ยวกับประเด็นการเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐในสัปดาห์หน้านะครับ
อืม ฮะ
ในเบื้องต้นครับยังมีการคาดการณ์ครับว่าคุณโจไบเดนนะครับแห่งพรรคเดโมแครตยังมีคะแนนนำตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยผลโพลเนี่ยคุณโจไบเดนก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นประธานาธิบดีประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคุณทรัมป์เนี่ยก็มีคะแนนตามอยู่ โดยมีโอกาสเป็นประธานาธิบดีจากผลโพลเนี่ยประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่าผลโพลค่อนข้างห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับ
อา
มีการบ่งชี้ออกมานะครับว่าการลงคะแนนล่วงหน้า โดยคนที่มาลงคะแนนล่วงหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฐานคะแนนเสียงของคุณโจไบเดนนะครับ
อืม
ซึ่ง ฐานคะแนนของคุณทรัมป์จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้กลัวโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมาลงคะแนนกันในสัปดาห์หน้านะครับ
ฮะ
ดังนั้นผลการเลือกตั้งของตัวประธานาธิบดีอาจจะสร้างความผันผวนในช่วงการนับคะแนนในในสัปดาห์หน้าได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยหากเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในรอบที่ผ่านมานะครับ ก็คือในปี สองพันสิบหก ก็คือย้อนหลังไป สี่ ปีนะครับ เราพบว่าการลงคะแนนเสียงที่มีการลงเปิดหีบในวันที่ แปด พฤศจิกายนของปี สองพันสิบหก แล้วก็มีการนับคะแนนในวันที่ เก้า พฤศจิกายนเนี่ยเราพบว่าทองคำมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ ในช่วงของการนับคะแนน เพราะว่าปี สองพันสิบหก ตอนแรกก็ผลโพลบอกว่าคุณฮิลลารีคลินตันจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ไปไปมาๆเนี่ยคุณทรัมป์ก็สร้างปาฏิหาริย์นะครับพลิกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการแกว่งตัวของทองคำในวันที่ เก้า พฤศจิกายนของ สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าโลของทองคำเนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก แล้วก็ไฮเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ออกการแกว่งหรือการสวิงตัวเนี่ยจากระดับสูงสุดไปต่ำสุดเนี่ย หกสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็แป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบ
ค่ะ
เหรียญ แล้วก็เดือน พฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคม ทองคำก็ยังปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงต่อหลังจากผลการเลือกตั้งบ่งชี้ว่าคุณทรัมป์ได้คะแนนเสียงชนะคุณฮิลลารีเป็นประธานาธิบดีนะครับ
ครับ
ซึ่งสถานการณ์หรือผลการเลือกตั้งเนี่ยก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำในระยะถัดๆไปเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณวรุตค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะนะคะเมื่อสักครู่ก็
ครับ